ครับ ทุกคนหลายคนนะครับ อยากเห็นนะครับ ถามว่าอยากเห็นว่า ควานช้างนะครับ ผมอยู่ยังไงครับนะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่งจะพาพลายประเสริฐเข้าป่า แล้วก็ไปผูกเสร็จเรียบร้อยก็เพิ่งกลับมาที่พักนะครับ ที่พักของควานช้างนะครับ แล้วก็หลายคนก็ถามมาว่า ผมอยู่กับช้างด้วยหรือเปล่ากลับบ้านไหม ก็คือช้างอยู่ที่ไหนเราจะอยู่ที่นั่นนะครับนะครับ เราไม่ได้ทิ้งช้างไปไหนนะครับ เพราะว่าช้างไม่สบายเราต้องเฝ้าไข้ช้างนะครับ นี่ก็เป็นที่พักของ ของควานช้างของโรงพยาบาลที่นี่นะครับ แล้วก็ ผมก็ได้พักอาศัยอยู่ที่นี่ครับ เป็นห้อง เอ่อเล็กๆนะครับ ห้องสี่เหลี่ยม ห้องเปล่าครับ นะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ มีไฟนะครับ แล้วก็มี ห้องน้ำนะครับ ก็คือเป็นห้องสี่เหลี่ยมง่ายๆครับ อยู่แบบง่ายๆครับ มีน้ำมีไฟ มีไฟฟ้านะครับ แล้วก็เนี่ยครับ เสื้อผ้าสัมภาระก็ต้องขนมาจากบ้านครับ เครื่องครัวทุกสิ่งทุกอย่างครับนะครับ เพื่อ พาช้างมารักษานะครับ ไม่ได้มาหรูหราครับนะครับ ก็ อยู่ได้ครับ อยู่ได้ครับ คือ ควานช้างครับ ไม่มีไฟฟ้านะครับ หุงข้าวด้วยเตาถ่านด้วยไม้ฟืน เราก็ผ่านมาแล้วครับนะครับ แล้วก็เนี่ยครับอยู่ติดกันสามสี่ห้องครับ แล้วก็มีอีกห้องมีอีกล็อกหนึ่งครับ อยู่ที่ติดกับโรงพยาบาลเลยครับนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้มาอยู่อยู่ติดอยู่ห้องติดกับน้าครับ ผมก็โชคดีครับ แล้วก็ได้มาพึ่ง เอ่อ หม้อข้าวของน้าครับนะครับ จากตรังครับแล้วเนี่ยครับน้ากำลังทำนะครับ อยู่กินกันด้วยความอบอุ่นครับ แบบบ้านๆครับนะครับ นี่ครับ พอดีเนี่ยครับที่มาอยู่ก็คือต้องเอาช้างมารักษาครับ ของน้าก็น้าน้าหวันนะครับนายโยง ก็ ตัวเมียครับ เป็นช้างเมียช้างพังครับ เจ็บขาครับนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าควานช้างนะครับ ทั่วถึงกันหมดครับ เครือข่ายทั่วถึงกันหมดครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยครับ มีแต่ความช่วยเหลือกันนะครับ มีแต่ความช่วยเหลือกันนะครับ ไม่ได้อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างลากไม้หรือว่าจะเป็น ช้าง เอ่อเดินแขกนะครับ หรือว่าจะเป็นช้างทำสไตล์แบบโลกสวยนะครับ ไม่มีโซ่ไม่มีตะขอ ถึงเวลาก็ต้องช่วยเหลือกันครับ ไม่ได้ คอมเมนต์ไม่ได้อิจฉาริษยากันครับนะครับ นะครับ ห้องติดกันครับพอดีน้องชายครับมาจากเกาะสมุยครับนี่
ว่าอะไร
เปล่า เนี่ยครับอีกห้องติดกันครับน้องชายครับมาจากเกาะสมุยเป็นควานช้างจาก จังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็ได้ทำ การท่องเที่ยวแบบสไตล์ของโลกสวยครับแต่ว่าพอมาอยู่นี่นะครับก็ก็พูดด้วยความเป็นจริงนะครับว่าช้างต้องรักษามันต้องมีโซ่ต้องมีการควบคุมครับเพราะช้างมัน ต้องรักษาครับต้องเข้าซอนะครับต้องใช้ตะขอใช้โซ่นะครับก็ ก็ ก็รักษาเพื่อให้ช้างและหมอเซฟหมอเพื่อให้หมอปลอดภัยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนี่ยครับอยู่กินกันแบบ ง่ายๆสนุกกันครับค่ำๆครับนะครับก็เหมือนพบปะนะครับสังสรรค์กันแบบ แบบ แบบชีวิตของควานช้างครับนะครับ
เอ้ยเอาใหม่นี่ตีเลย
เอาไหม
ครับครับครับ
กินข้าวยังหุงข้าวยัง
ยังไม่กินเลยนี่กำลังทำ
นะ
เอ้าไปไหนอ่ะ
เลยอ่ะ
พ่อลุงเขียดกลับบ้านเลยวันนี้
กลับบ้าน บ้านก่อนอ่ะไปบ้านแล้วไปดูช้างที่มาใหม่แล้วไม่ได้นอนกับเมียเมียด่า
หนาว เฮ้ยอย่า
เลยมาอยู่คืนกลับเพราะอะไรอ่ะเพราะเมีย
ไม่
อืมกลับ
ไม่ได้
ขนาด
ไปใหม่กลับไปใหม่
ไม่ขนาดแค่นี้
กลับไปใหม่
กลับไปเก็บรายละเอียดใหม่ไอ้ยะ
เออ เมียไม่ได้กิน
ร่อยเหลา
ขนาดไม่ไกลแล้วนี่
อ่ะ
อืมไม่ไกล
อืม
ผมนี่กี่ร้อยสองร้อยสามร้อยโลแล้ว
อืม
เป็นเดือนแล้ว
ครับตอนนี้มาถึงก็ได้อาบน้ำนะครับ อันดับแรกอาบน้ำก่อนครับเพราะว่า ถ้าดึกไปนี่จะหนาวครับแล้วก็จะ ชวนให้ขี้เกียจไม่อยากอาบครับนะครับ แล้วก็การพักผ่อนนะครับการพักผ่อนก็ เดี๋ยวประมาณสักไม่เกินสี่ทุ่มนะครับเลทสุดห้าทุ่มไม่เกินสุดๆนะครับเที่ยงคืนก็ต้องพักผ่อนแล้วครับนะครับ เพราะว่าเราต้องดูแลช้างกันทั้งวันครับนะครับดูแลช้างกันทั้งวันนะครับเวลาพักผ่อนเราไม่มีครับถ้าเกิดว่าไม่ได้พักผ่อน
ใส่น้ำผึ้งอ่ะ
กลางคืนแล้วนะครับอาการอ่อนเพลียก็จะเกิดขึ้นนะครับนะครับ
น้ำผึ้งอะไร
เพราะฉะนั้นต้อง
อืมน้ำผึ้งอ่ะไอ้นั่นน้ำผึ้งแมงวันอ่ะ
แบ่ง เวลานะครับ
ผึ้งแมงวัน
จัดสรรปันส่วนบริหารตัวเองให้ดีครับนะครับ
เด็กโรงพยาบาลได้นะ อืม
ก็ช้างก็เปรียบเสมือนลูกนะครับสมาชิกในครอบครัว
นั่นแหละที่ผึ้งอ่ะ
ชีวิตหนึ่งนะครับอย่างที่พวกเราได้บอกกันไว้นะครับ
รังผึ้งอ่ะไอ้สวยไหม
อาจจะเป็น สัปดาห์สองสัปดาห์เป็นแรมเดือน
รังผึ้งเลย
แรมปีนะครับ
ไปไปรังผึ้งเลย
ช้างได้หายปกตินะครับถึงพวกเราจะกลับกันได้ครับพูดถึงรายได้นะครับก็ได้ได้สูญเสียไปตรงนั้นแต่ว่าเราไม่ได้คำนึงถึงครับเราคำนึงถึงสุขภาพช้างมากกว่าครับนะครับอย่างที่บอกที่ได้กล่าวกันไว้มาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความกังวลตอนนี้ก็คืออยากให้ช้างหายเป็นปกติครับไม่ว่าช้าหรือเร็วครับนะครับ ครับสิ่งที่ เรา ต้องการนะครับ จุดมุ่งหมายนะครับของน้า ของน้าหวันก็นะครับเจ็บขาครับนะครับ เมื่อวานก็ได้ฝังเข็มครับแล้วของน้องชายจากเกาะสมุยก็ ท้องร่วงนะครับ ท้องร่วงนะครับ ตอนนี้ได้หายปกติแล้วไม่เกินสองวันน่าจะกลับบ้านได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็คิดดูสิครับค่ารถจากเกาะสมุยมานะครับ ต้องข้ามเกาะมาข้ามเรือมาครับ ครั้งละสองหมื่นครับนะครับ ค่ารถไปกลับที่สี่หมื่นครับครับ แต่ต้องมาครับเพื่อช้างครับนะครับครับ เพราะฉะนั้นพวกเรา ก็อยู่กันแบบนี้แหละครับ ร่วมมือร่วมใจไม่ว่าจะเป็นโลกสวยหรือไม่โลกสวยช้างรากไม้อะไรไง ก็สุดท้ายมันก็คือ คนรักช้าง เหมือนกันครับ หัวใจเดียวกันครับ สวัสดีครับค่ำคืนนี้ก็ได้เห็นกันแล้วครับว่าบ้านพักควานช้างอยู่ยังไงครับ นี่ครับบ้านพักที่หรูหราที่สุดสำหรับพวกเราแล้วนะครับ เราเคยอยู่ตาม ตามไร่ตามนาแล้วก็ตามป่าตามเขานะครับ อยู่กับช้างนะครับ ได้ตามเทียนไขหรือตะเกียงน้ำมันก๊าซก็เจอมาแล้วครับ หุงข้าวนะครับ หุงข้าวสุกๆดิบๆหุงข้าวด้วยลำไม้ไผ่ก็เจอมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนหายห่วงได้ครับ พวกเราอยู่ได้ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ